สวัสดีทักทายรอบดึกกันนะครับทุกท่านครับเข้ามากันนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายกันนะครับ ลงมาพิมพ์ทักทายกันนะครับหรือก็กดไลค์ให้กันด้วยนะครับเคาะหน้าจอสองครั้งก็ได้ครับทุกท่านครับ สวัสดีครับพี่วัชกรครับ เข้ามาเคาะหน้าจอให้กันหน่อยนะครับคุณมรรัตน์นะฮะคุณนินจาโอ้นินจาเมื่อวานคุยกันยังไม่ทันจบเลยใช่ไหม นะฮะโดนยิงร่วงเลยนินจาเข้ามากดไลค์ยังนินจาคุณมรรัตน์กดหรือยังนะฮะพี่วัชกรกดหรือยังครับ กดไลค์ให้กันด้วยนะครับข้อครั้งก็นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็มาคุยกันนะฮะเห็นไหมคุณอมรรัตน์นี่แหละนะราชกิจจาประกาศหวยเกษียณแล้วนะถ้าสมมตินายกหนูไม่ทำเพื่อไทยจะกลับมาทำเองไงไหมหมายความว่าเพื่อไทยมั่นใจมากว่าเดี๋ยวจะกลับมานะฮะ จะกลับมาเป็นรัฐบาลรอบต่อไปนะฮะในครั้งเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยโอเคก็เป็นสัญญาณที่ดีนะเห็นไหมหวยเกษียณเนี่ยเห็นไหมจริงๆเนี่ยถ้าเพื่อไทยยังเป็นรัฐบาลเนี่ยได้ใช้ไปแล้วนะฮะได้ประกาศใช้ไปแล้วล่ะเนี่ยจริงๆราชกิจจานุเบกษาเนี่ยประกาศหวยเกษียณแล้วนะยี่สิบบาทก็ผ่านวาระสามแล้วเนี่ยจริงๆถ้าเพื่อไทยยังอยู่ป่านนี้โอ้สบายแล้วนะฮะนี่แหละนิติสงครามใช่ไหมมนรัตน์ อ่ะใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันนะครับนะวันนี้ก็มารอบดึกก็คุยกันเบาๆไม่มีอะไรมากครับทุกท่านแต่จะขยี้ไปในเรื่องของนะฮะว่าการจะยื่นซักฟอกรัฐบาลเนี่ยฝ่ายสีส้มจะเอายังไงนะฮะสีแดงจะเอายังไงนะฮะและรัฐบาลจะไปยังไงอ่าตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ ทักทายทุกท่านนะครับตอนนี้ทยอยเข้ามานะใครยังไม่ได้ลงมาทักทายพิมพ์ลงมาทักทายกันหน่อยนะครับเดี๋ยวก็จะคุยไปเรื่อยๆผมจะฉายสไลด์ไปแล้วก็คุยไปด้วยนะครับทุกท่านครับมีเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นแค่หน้าจอนะฮะอ่ะส่วนตรงนี้นะครับที่มองเนี่ยแหละครับนะว่า ซักฟอกอนุทินเพื่อชัยนะฮะ เพื่อไทยแล้วก็พรรคประชาชนเนี่ยใครแค้นใครค้ำนะฮะก็ผมมองว่ามันไม่ใช่การแค้นหรอกนะฮะส่วนคุณอ่าสุทธิชัยก็อาจจะขึ้นหัวข้อเป็นลักษณะให้มันน่าสนใจนะฮะคำว่าแค้นเนี่ยเพื่อไทยคงไม่ได้แค้นภูมิใจไทยหรอกครับแต่ต้องการตรวจสอบครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเขากระโดงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมอโต้จีพีมันเอื้อประโยชน์ใครหรือเปล่าเรื่องการฮั้วสว เรื่องการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับอเมริกานะครับหรือเรื่องการทำสัญญาสันติภาพตรงนี้แหละนะถ้าเพื่อไทยจะทำเนี่ยก็น่าจะเป็นการทำเพื่อประชาชนและก็เพื่อจะได้ข้อมูลข้อเท็จจริงแค่นั้นเองผมมองอย่างนั้นนะคงไม่ใช่เป็นแค้นอะไรหรอกครับส่วนค้ำหรือไม่ค้ำก็อยู่ที่ส้มถามใจตัวเองว่าเอาอย่างไรนะครับถ้าสมมุติว่า ไม่ค้ำภูมิใจไทยกรณีเพื่อไทยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็มีโอกาสที่รัฐธรรมนูญก็จะเป็นการยกเลิกไปโดยปริยายนะครับเออนั่นแหละนะ ก็อาจจะไม่ได้แค้นหรอกแต่อาจจะต้องค้ำอ่ะมันจำเป็นไงมรรัตน์ใช่ไหมใช่ไหมครับนินจานะฮะ นินจาเมื่อวานถามผมเรื่องอะไรนะอ๋อสนธิใช่ไหมผมก็น่าจะตอบไปแล้วทันหรือเปล่าไม่รู้ได้ฟังชัดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะคุณสมชาญสวัสดีครับผมได้กลายนะฮะเข้ามากดไลค์ยังคุณสมชาญนะฮะ ให้กดไลค์ให้ช่องหน่อยนะฮะยังเป็นการตอกบัตรหน่อยนะฮะทุกท่านครับอ่ะเรามาคุยกันนะตรงนี้เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยผมมีผมมองนะโดยส่วนตัวผมมองว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะฮะถ้ามีการยื่นอภิปรายเนี่ยก็น่าจะน่าจะยุบสภาแหละผมเชื่อว่าคุณอนุทินเนี่ยถึงแม้จะออกมาว่าพร้อมเสมอนะฮะก็จะ ถึงแม้จะมีการอภิปรายก็พร้อมที่จะชี้แจงแต่ผมกลับมองว่านะฮะ น้องนางสวัสดีครับกลับมองว่าถ้าสมมติมีการยื่นจริงเนี่ยก่อนที่จะบรรจุเข้าเป็นวาระเนี่ยภูมิใจไทยจะชิงยุบสภาก่อนผมคิดอย่างนั้นนะฮะไม่ได้คิดเป็นอื่นเลยนะครับนะส่วนคุณอนุทินจะอาจจะมาพูดตรงหรือไม่ตรงวันหนึ่งบอกว่าจะยุบอีกวันหนึ่งก็บอกว่าเออจะอยู่นะจะซักฟอกก็จะอยู่อยู่ให้ครบวาระเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ผมไม่ค่อยได้เชื่อเท่าไหร่นะฮะสำหรับนายกเนี่ยนะครับ ทักทายร้อยกว่าท่านที่เข้ามากันนะฮะอ่ะไปกันต่อทุกท่านลองคิดเองแล้วกันนะฮะว่าการยื่นจะเกิดขึ้นจริงไหมในการเปิดสภาครั้งต่อไปนะครับการเปิดสภาครั้งต่อไปเนี่ยประชุมสภาครั้งต่อไปสมัยประชุมเนี่ยก็จะเปิดวันที่สิบสองธันวานะครับก็ลองดูครับว่าเพื่อไทยจะยื่นไหมหรือยังรอดูท่าทีนะครับรอดูท่าทีก่อนนะครับหรือจะอย่างไรนะฮะเพราะจริงๆยื่นหรือไม่ยื่นเนี่ยมันมีผลไม่มากนะฮะเพราะรัฐบาลเองก็ถ้ายื่นนะฮะรัฐบาลยุบสภาก็เดือนธันวาแต่ถ้าไม่ยื่นนะฮะรัฐบาลก็อยู่ไปจนครบวาระก็คือเดือนอ่ามกรามันจะต่างกันแค่เดือนเดียวนะฮะอาจจะไม่มีผลอะไรมากมายนะฮะแต่ก็ต้องอยู่ที่เพื่อไทยนะครับว่าจะวางกลยุทธ์แบบไหนนะฮะส่วนส้มเองชัดเจนอยู่แล้วครับส่วนส้มเนี่ยเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะว่าเขาไม่ยื่นนะฮะอันนี้เป็นนะฮะคุณสิริกัญญาก็ออกมาว่านะฮะ ส่งสัญญาณชัดนะฮะพรรคประชาชนไม่รีบยื่นซักฟอกรัฐบาลนะฮะสิริกัญญาย้ำยังไม่เห็นข้อมูลผิดร้ายแรงเห็นไหมล่ะอมรรัตน์สิริกัญญาเขาพูดด้วยตัวเขาเองนะว่าไม่ไม่ผิดอะไรร้ายแรงนะครับก็รอดูครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นะอันนี้ก็คือเป็นการส่งสัญญาณแล้วนะก็แน่นอนแล้วฮะส้มเขาไม่ยื่นนะฮะก็อยู่ที่เพื่อไทยแหละเอายังไงต่อจะยื่นหรือไม่ยื่นนะครับถ้ายื่นก็ ก็เปิดประชุมสภามาก็ยื่นเลยนะฮะก็รอดูกันต่อไปครับนะ โอเค สล็อตคุณนายแม่พี่สเต็ปนะฮะคืออะไรเนี่ยสล็อตคุณนายแม่พี่สเต็ปนะฮะโอเค ต้องรอให้ร้ายแรงเหรอใช่ก็อาจจะอาจจะรอให้ร้ายแรงหรือรอให้ไม่ร้ายแรงเราไม่รู้ครับแต่เชื่อว่าสัญญาณเนี่ยคือส้มเองเนี่ยไม่ยื่นแน่นอนครับยังไงก็ไม่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเพราะว่าเขากังวลจุดหนึ่งที่สิ่งที่เขากังวลมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของรัฐธรรมนูญครับเขาอยากจะให้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปแล้วมัน smooth แล้วมันก็สามารถที่จะนะฮะให้สมกับสิ่งที่เขาได้นะฮะให้คำมั่นสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนหรือคนที่เป็นด้อมเขานั่นแหละครับว่าเขาจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ได้นะครับแล้วครั้งนี้มันเป็นโอกาสดีที่สุดนะครับเพราะว่าไม่รู้จะจะยื่นอีกสักกี่ครั้งเนี่ยสวจะได้เสียงขนาดนี้ไหมถ้าไม่พึ่งสีน้ำเงินนะฮะตรงนี้มันสำคัญดังนั้นส้มจึงไม่ยื่นนะฮะส้มจึงไม่ยื่นส่วนนะครับ ส่วนเพื่อไทยต้องรอดูครับว่าเพื่อไทยจะคิดอย่างไรจะยื่นหรือไม่ยื่นนะครับผมผมตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมั่นใจนะว่าจะยื่นหรือไม่ยื่นนะฮะเพราะว่าความชัดเจนเนี่ยมันก็ยังห้าสิบ ห้าสิบนะฮะแต่ว่าก็ต้องรอดูครับใกล้วันเข้ามานะครับก็อาจนะฮะ ว่ากันไปส่วนคุณนายคุณนายบอกว่าให้แก้รัฐธรรมนูญผ่านก่อนนะครับแก้รัฐธรรมนูญผ่านก่อนแล้วจะไปยื่นตอนไหนล่ะครับแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเผลอๆเนี่ยก็นู่นแหละครับนะกว่าจะเสร็จนี่ก็เดือนมกราครับจะไปยื่นตอนไหนนะฮะก็ยื่นตอนนั้นก็คงไม่มีประโยชน์หรอกครับนะถ้ายื่นตอนนั้นก็ไม่ต้องยื่นดีกว่าครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยกว่าจะเสร็จก็นั่นแหละครับประมาณมกรานะครับแล้วคุณอนุทินก็จะยุบสภาเดือนมกราไปยื่นช่วงนั้นก็อีกสองวันจะยุบสภาอย่างเงี้ยเหรออนุทินก็เขายุบอยู่แล้วล่ะครับนะตอนนั้นว่ากันไปนะครับแต่อย่าลืมนะฮะว่า แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันอาจจะผ่านแค่วาระเดียวนะฮะผ่านได้แค่วาระเดียวนะก็คือในอ่าวาระนี้มีการแก้รัฐธรรมนูญนะถึงเวลามามันจะผ่านสภาได้อีกสักครั้งไหมสวจะยอมให้ผ่านหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากมากนะฮะถูกต้องครับอมรรัตน์นะฮะส่วนคุณนายคุณนายนี่บอกว่าให้แก้รัฐธรรมนูญผ่านก่อนไม่มีผลหรอกครับถ้าสมมุติว่าจะต้องรอให้แก้รัฐธรรมนูญผ่านก่อนเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นเวลาใกล้เคียงกันนั่นแหละครับนะแต่จริงๆเนี่ยตอนนี้ที่รัฐบาลเนี่ยออกมาพูดว่าถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าส้มเนี่ยยังไปจับมือกับเพื่อไทยในการซักฟอกเขาเนี่ยเขาก็นั่นแหละครับชิงยุบสภาดีกว่านะครับก็หมายความว่าจะยุบเดือนธันวานะครับก็หมายความว่าถ้ายุบเดือนธันวาเนี่ยรัฐธรรมนูญมันไม่เดินหน้าแน่นอนนะครับน้องอนุรักษ์สวัสดีทักทายนะครับสวัสดีทักทายสองร้อยท่านนะฮะ ภูมิใจไทยสวเขาไม่อยากแก้นะก็จริงๆโดยหลักมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเขาอาจจะไม่อยากแก้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาค่อนข้างกังวลนะครับเพราะว่าตัวของภูมิใจไทยเองก็มักจะชอบประกาศนะครับว่าตัวเองเป็นพวกอนุรักษ์นิยมแล้วก็เป็นพวกที่นะฮะอ่า ยึดโยงกับสถาบันหลักนะฮะแต่ว่าในการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยมันก็มีความกังวลอยู่นิดๆว่าเอ๊ะมันจะลามไปถึงการแก้หมวดพระมหากษัตริย์หรือหมวดการปกครองหรือไม่นะฮะตรงนั้นแหละครับมันก็เป็นความกังวลนะครับดังนั้นผมมองว่าอ่ะวาระนี้อาจจะผ่านไปได้นะฮะแต่ถึงเวลามาจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะแก้ได้ทั้งฉบับเนี่ยมันจะไปผ่านสวอีกครั้งหรือไม่อันนี้เป็นคำถามนะครับก็วันนี้ก็วัดใจกันดูครับเพื่อไทยจะยื่นหรือไม่ยื่นนะครับถ้าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ซีเรียสหรอกครับยื่นหรือไม่ยื่นนะเพราะว่ามันก็มีเวลาอยู่แล้วเพื่อไทยยุบตอนไหนก็พร้อมครับส่วนนะครับฝ่ายฝ่ายค้ำเนี่ยหรือว่าเรียกลักษณะว่าเป็นพรรคสีส้มเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับเขาก็แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนอยู่แล้วว่ามองแล้วไม่เห็นมีความผิดอะไรร้ายแรงถึงต้องยื่นแกอ่ายื่นในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเนาะส่วนตรงนี้ก็ใช่ขวางแก้ตลอดค่ะมันชัดถูกต้องครับเนาะก็ว่ากันไปนะฮะ อ่ะไปกันต่อครับทุกท่านครับ อ่ะอันนี้มีอะไรอีกอ่ะนะฮะก็ อ่าเห็นไหมฮะบอกว่าตอนนี้นะครับตอนอุ้งอิงอยู่เนี่ยกวาดต้อนสแกมเมอร์ออกนอกประเทศนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมครับ จีนเนี่ยเริ่มย้ายฐานกลับมาอยู่ที่กลางกรุงเทพแล้วนะครับตำรวจก็ไปจับได้นะฮะเนี่ยบุกรังการเงินสแกมเมอร์นะครับตอนนี้ก็ไปกวาดล้างนะฮะแต่ว่านั่นแหละครับถ้าสมมุติว่ามันไม่มีข่าวใหญ่ๆแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกวาดล้างเรื่องของสแกมเมอร์ได้อะไรมากมายแค่ไหนนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้เรื่องของสแกมเมอร์เองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยอยู่ลำบากอยู่ยากนะครับมันเป็นจุดหนึ่งอมรรัตน์มองไหมฮะถ้าเป็นจุดหนึ่งที่เพื่อไทยเอาไปขยี้ในการนะฮะยื่นซักฟอกเนี่ยผมมองว่าทั้งรัฐบาลทั้งคณะเนี่ยอยู่ลำบากเลยครับเพราะว่ามีหลายๆคนที่อาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะหรือส่วนเชื่อมโยงในเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินแล้วก็รวมถึงอ่าสแกมเมอร์ด้วยนะฮะตรงนี้ผมคิดอย่างนั้นนะเขาจึงพยายามไม่อยากให้มีการประชุมอ่าอ่าอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับคุณสุดใจแสงอ่อนสวัสดีทักทายนะครับนะ ทักทายทุกท่านครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับผมก็จะคุยไปเรื่อยๆฉายสไลด์คุยกับทุกท่านไปเรื่อยๆนะฮะอยู่ด้วยกันสองร้อยกว่าท่านเนี่ยนะครับโอเคนะฮะอันนี้อาจจะดึกแล้วบางท่านอาจจะนอนแล้วแต่ก็มาคุยกันครับนะส่วนมีอะไรอีกครับ นายกอนุทินเองก็ยังไม่ชัดเจนนะครับยังไม่ชัดเจนส่วนตรงนี้นะฮะ อ่านะครับ นะฮะคางคกไฟก็ออกมาออกรายการนะครับบอกว่า ภูมิใจไทยบอกท้าชนสีแดงแล้วก็สยบห้าวสีส้มนะฮะโอ้โหวันนี้วันนี้ทุกท่านสังเกตไหมครับว่าพี่คางคกไฟเนี่ยนะครับหรือพี่ตู่จตุพรเนี่ยแกเป็นสีน้ำเงินไปแล้วนะดูรู้สึกพูดเนี่ยเข้าข้างรัฐบาลอนุทินมากนะครับเรื่องสแกมเมอร์ก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรมากมายนะครับหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับแม้แต่ในเรื่องของดินแดนตาควายที่เราเสียไปเนี่ยก็ไม่ออกมาพูดอะไรนะครับค่อนข้างเงียบนะครับพี่ตู่เนี่ยเป็นสีน้ำเงินแล้วใช่ไหมเนี่ยพี่ตู่บอกมาจริงๆเถอะเราจะได้หายข้อข้องใจอ่ะแต่ถ้าวันนี้เป็นรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยที่ไปเซ็นอาสัญญาสันติภาพแล้วก็ไปเสียตาควายให้เขาเนี่ยพี่ตู่ลงถนนแล้วล่ะนะแต่วันนี้ไม่เห็นเลยอ่ะ อืมน้องอนุรักษ์ทักทายนะครับคุณ สุดใจก็ทักกันไปแล้วนะคุณกนิกาสุริทักทายนะครับนะอมรรัตน์บอกว่าเขากระโดงหัวสวแร่แร่เอิร์ธนะฮะปราบแก๊งคอยังไม่ชัดอีกเหรอน้องใหม่ใช่ใหม่เขาก็อย่างว่าแหละนะฮะตอนนี้เขาก็เป็นเหมือนเป็นเลขาไกลๆของพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วนะครับเนี่ยเหมือนจะเป็นเลขานายกเลยด้วยด้วยซ้ำไปเนี่ยออกมาแก้ให้ทุกอย่างนะครับคุณประดิษฐ์ทักทายนะครับ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันพูดคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะฮะพี่ตู่เขาบอกว่าตอนนี้ภูมิใจไทยเนี่ยท้าชนแดงแล้วนะฮะไม่กลัวนะฮะจะอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ไม่กลัวนะครับแล้วรวมถึงถ้าสีส้มไปยกมือร่วมกับเพื่อไทยกูก็ยุบสภานะฮะการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่เกิดขึ้นจริงเนี่ยสยบห้าวสีส้มโอ้โหทุกท่านคิดอย่างไรล่ะวันนี้เห็นไหมล่ะนั่นแหละสีส้มเองก็ไปยกมือให้เขานะให้เขาขึ้นมาเป็นนายกเขาก็เลยไม่กลัวอะไรเลยอ่ะเออณวันนี้อำนาจอยู่ในมือเขาว่าอ่ะจะยื่นใช่ไหมจะยื่นใช่ไหมยื่นยุบนะยื่นยุบนะรัฐธรรมนูญก็แก้ไม่ได้แล้วนะอ่าประมาณนั้นแหละครับส่วนเพื่อไทยก็อ่ะยื่นมาสิยื่นมาสิกูยุบสภา <laughs> กูไม่ให้ด่าฟรีล็อกนั่นแหละนี่แหละนะครับใช่ไหมอืมนินจานะครับใครมีความเห็นอย่างไรเรามาคุยกันนะครับทุกท่านครับก็นั่นแหละส่วนตรงนี้ก็นะฮะ อ่าผู้กองนัทนะฮะหรือ อ่าร้อยเอกธรรมนัสนะฮะก็นั่นแหละครับอาจจะมาบอกว่าอย่าโยนความผิดไอ้น้องนะฮะมาบอกว่าเรื่องของที่ทางสสสีส้มเนี่ยเขาบอกว่าจากทุ่งหินกลายเป็นทุ่งร้างนะฮะหมดงบไปหกร้อยล้านธรรมนัสรับผิดชอบอย่างไรนะฮะ คุณธรรมนัสก็มาบอกว่าไม่เกี่ยวกับผมอย่ามาโยนความผิดให้ผมมันไม่ใช่นะฮะถ้าอยู่นี้ตรงนี้ก็ว่ากันไปนะฮะถ้ามันผิดยังไงก็ตรวจสอบกันไปหรือว่าดำเนินคดีกันไปนะฮะโอ้โหนะส่วนเรื่องจะมีการอภิปรายผมเชิญเต็มที่ผมยอมตายกลางสภานะฮะอันนี้คือร้อยเอกธรรมนัสนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้แต่พรรคนี้ทุกท่านอย่าประมาทนะครับการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าพรรคพรรคนี้น่าจะมีจำนวนเก้าอี้เนี่ยมากพอสมควรนะเป็นพรรคตัวเลือกหรือเป็นพรรคที่ใครก็อยากได้ไปร่วมรัฐบาลนะครับเพราะว่าเก้าอี้เนี่ยเขาจะได้โดยประมาณ สี่ สิบถึงห้าสิบ นะสำหรับพรรคกล้าธรรมเนี่ยนะอย่าประมาทนะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นตัวแปรสำคัญเลยล่ะนะฮะใครที่มาเป็นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะต้องดึงพรรคนี้แหละไปร่วมอยู่ด้วยนะฮะตรงนี้ก็ว่ากันไปครับนะเพื่อไทยเองก็อาจจะไม่ได้ยื่นซักฟอกธรรมนัสแหละครับมันยังมีเยื่อใยในบางส่วนบางอย่างที่มันเป็นการเมืองตรงนั้นนะฮะอืม คุณวันชนะสุไลหมัดนะฮะมันเคยผิดอะไรบ้างก็นั่นน่ะสินะก็ต้องนั่นแหละฮะก็ต้องกระชากลากออกมาให้ได้ครับคุณวันชนะนะฮะสำหรับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะมีอะไรผิดก็เหมือนที่ไอ้ตรงนั้นมันก็เป็นเพราะกฎหมายเราด้วยแหละในเรื่องของการที่เขามีประเด็นคดีที่ประเทศออสเตรเลียนะฮะก็คือนั่นแหละครับศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยไปแล้วว่ามันเป็นกฎหมายที่ของประเทศอื่นไม่สามารถนำมาเป็นตัวไม่มีผลผูกพันกับกฎหมายไทยนะฮะก็รอดไปตรงนี้แต่ถ้าสมมุติว่านับเฉพาะเรื่องจริยธรรมเนี่ยเขาก็ไม่น่าจะเป็นได้นะครับแต่ตรงเนี้ยนะครับกลับกลายเป็นว่าไม่มีใครไปร้องเรื่องจริยธรรมนะครับแต่ไปเอาผิดในเชิงว่ากฎหมายแต่พอกฎหมายที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันไม่มีผลผลผูกพันกับกฎหมายไทยเขาก็จึงรอดในข้อนี้นะฮะเขาก็จึงเป็นรัฐมนตรีได้ใช่มันคือแป้งเนี่ยแหละครับมะริวันสวัสดีนะครับวนิวันจันทานะฮะสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วนะฮะสี่สามสามร้อยกว่าท่านนะฮะที่เข้ามากันมาพูดคุยกันนะฮะ คุณว่าอ่าคุณ วาสนุเหรอฮะนะฮะนะฮะ โอเคอ่านเป็นวาสะแล้วกันนะฮะมันคือแป้งใช่มันคือแป้งแล้วสุดท้ายมันคือแป้งหรือเปล่า <laughs> เราก็ไม่รู้นะครับนะวันนี้เขาใหญ่แล้วล่ะครับนะโอ้โหได้นั่งรองนายกแล้วคิดดูสิใครจะคิดว่าพี่นัทเขาจะมีวันนี้ล่ะนะฮะ มีวันนี้เพราะหนูให้ส่วนหนูมีวันนี้เพราะส้มให้นะฮะเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เสี่ยหนูเขาจะบินไปไหนบินด่วนแม่สอดนะฮะติดตามส่งกลับต่างชาติลักลอบเข้าเมืองนะฮะโอเคไปติดตามเรื่องน้ำท่วมหน่อยเนาะเสี่ยหนูเนาะลงพื้นที่หน่อยก็ดีนะนนทบุรีนี่ก็ร่อแร่เหลือเกินนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแถวภาคเหนือตอนล่างเนี่ยร่อแร่กันหมดและกรุงเทพไม่รู้จะเป็นยังไงต่อนะครับถ้าฝนยังไม่หมดนะก็ก็หวังว่าอย่าให้มันท่วมเลยแล้วกันนะครับอืม อ่าก็คือเขาเป็นวาซานุอ่ะแต่อาจจะเป็นชื่อวาสนาหรือเปล่านะฮะผมก็ไม่แน่ใจเป็น ดับเบิลยู เอ เอส เอ เอ็น ยู อะครับนะฮะ ก็เลยอ่านเป็นวาสนุอ่านเป็นวาสะแล้วกันแต่จริงๆอาจจะเป็นวาสนาแหละแต่อาจจะพิมพ์ชื่อผิดแหละหรือมันตัวสะกดมันผิดก็อ่านเป็นวาสนาแล้วกันนะคุณมะลิด้วยนะครับทักทายนะครับใครมีความเห็นอย่างไรกันว่ากันมานะฮะวันนี้มีวันนี้เพราะส้มให้นะครับสำหรับเสี่ยหนูเนี่ยครับส่วนนะครับส่วนธรรมนัสก็มีวันนี้เพราะหนูให้นะครับ อ่าตรงนี้ก็ตอนนี้ตีกันนะฮะมรสุมถล่มพรรคส้มจากไล่ล่ากันนะฮะหวัง อ่าด้อยค่ากองทัพโดนแฉยับนะฮะก็นี่แหละครับก็เป็นการโดนโต้กลับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรครับตอนนี้พรรคส้มนะฮะมีโอกาสที่อาจจะโดนยุบพรรคหรือไม่นะฮะอันนี้ก็พูดกันไปหรืออาจจะไม่ถึงก็ว่ากันไปครับเพราะว่าตอนนี้มีการยื่นยุบพรรคประชาชนนะครับหลังพบความผิด ปกติเส้นทางการเงินนะครับนะฮะยื่นยุบพรรคประชาชนปมนะฮะตั้งเด็กนักเรียนมัธยมเป็นผู้ช่วยสสจ่ายค่าสมัครสมาชิกพรรคไอ้ตรงนี้แหละก็อยู่ก็ว่ากันไปครับนะว่ากันไปตามตรงนั้นอ๋อเป็นวสันต์นะโอเค นามสกุลอุมาสะนะโอเคครับมันติดกันนะเนาะโอเควสันต์นะโอเคครับนะก็โอเคอ๋อผมอาจเป็นวาสนุเพราะว่าผมเอายูไปใส่ไว้ที่ตัว เอ็น นะโอเควสันต์อุมาสะนะฮะทักทายนะครับคุณวสันต์ครับนะฮะ ขอบคุณนะครับมาชี้แจงเนี่ยมันจะได้หายข้องใจกันเนาะขอบคุณนะครับที่ยังอุตส่าห์มาบอกนะครับว่าชื่อวสันต์นามสกุลอุมาสะนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะนี่แหละครับทุกท่านเป็นประเด็นนะฮะเป็นประเด็นที่เราจะต้องพูดคุยแล้วก็ติดตามกันต่อนะครับว่านะฮะข่าวด่วนมีรายงานว่าสสไปยื่นกกตยุบพรรคประชาชนแล้วนะฮะอันเนี้ยบางทีแล้วมันอาจจะเป็นการตายน้ำตื้นหรือเปล่าแล้วมาตายแบบเนี้ยนะครับเรื่องตรงนี้จริงๆแล้วมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเหมือนครั้งที่ผ่านมาก็เหมือนกันนะครับที่โดนยุบพรรคเนี่ยมันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเงินนั่นแหละครับเงินบริจาคเงินอะไรบัญชีของพรรคเงินกู้เออนั่นแหละก็โดนมาเพราะอย่างนั้นนะฮะ นั่นแหละมันก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยบุคลากรในพรรคก็เป็นคนที่มีคุณภาพหลายคนนะแต่ทำไมถึงปล่อยให้มันมีประเด็นมีช่องที่ให้เขายื่นยุบพรรคได้เนี่ยนะฮะตรงนี้แหละครับน่าน่าน่าตกใจเหมือนกันนะฮะก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ไงอ่ะนะฮะกับพรรคประชาชนที่มีบุคลากรหลายๆคนเนี่ยอะอย่างอย่างเงี้ยอ่าเนี้ยเก่งบัญชีเก่งอะไรต่างๆนานาเนี่ยแต่ทำไมปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นทำไมไม่มีการควบคุมหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับก็ว่ากันไปครับนะวันนี้หรือว่าคุณไหมจะไปเป็นเลขาพรรคภูมิใจไทยแล้วมั้ยฮะเพราะว่าเหมือนลักษณะออกมาแก้ต่างให้รัฐบาลทุกอย่างด้วยนะครับนะอืมว่ากันไปครับทุกท่านนะสวัสดีสามร้อยกว่าท่านนะครับทักทายกันนะฮะส่วนอันนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลก็นะฮะรีบมาขึ้นเคลมเลยนะฮะแต่เป็นการอันนี้ที่ผมมาเนี่ยไม่ใช่มาชื่นชมรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยนะแต่แค่อยากจะให้เห็นว่าที่เขมรบอกว่านะฮะเขมรเนี่ยบอกข้าวถูกกว่าไทยคุณภาพดีกว่าไทยแต่ทำไมสิงคโปร์ไม่ซื้อนะครับสิงคโปร์กลับมาทำ เอ็ม โอ ยู กับไทยนะครับแล้วก็จะซื้อข้าวจากไทยเป็นเวลาห้าปีเนี่ยแหละครับนะเขมรมันก็ขี้โม้ขี้คุยขี้อะไรนี่แหละนะครับอันนี้ผมก็เลยมองว่าเอามาให้ดูไม่ได้ว่าเชียร์พรรคภูมิใจไทยนะครับเพราะว่าคุณอ่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณอะไรนะคุณอะไรนะ น่ะสุภจีดูสิจำไม่ได้แล้วอะตอนแรกก็ดังๆจำชื่อผมพูดถึงบ่อยมากคุณสุภจีแต่พอมาตอนหลังเนี่ยจำชื่อไม่ได้เรียบเงียบหายไปกับสายลมแล้วนะฮะ อืม ใช่ครับคุณวัญชนะบอกว่าตัวดีๆก็มีแต่ตัวทำปัญหาให้คนไทยเห็นมันมีเยอะกว่าเออเป็นไปได้ครับคุณวันชนะนะฮะถูกต้องครับนะคุณเดอะ เดอะเรสนะฮะเดอะเรสซอฟดิ้งนะฮะบอกส้มรู้จักเสียแป้งน้อยไปก็นั่นน่ะสิเออใช่นะรู้จักเสียแป้งน้อยไปนะเสียแป้งนี่เขาฤทธิ์เยอะนะ ไม่งั้นไม่มาถึงตรงนี้นะส่วนอันนี้เป็นประเด็นที่นินจาเคยถามผมว่าวันที่เสื้อแดงเนี่ยนะครับหรือคนเพื่อไทยเนี่ยนะครับคุณจุลพันธ์หัวหน้าพรรคเนี่ยนำทีมไปแล้วก็ไปมอบช่อดอกไม้นะครับโดยถือไปให้กับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับเข้าอวยพรวันเกิดคุณสนธิเนี่ยถือว่าเป็นการจับมือกันหรือไม่นะผมมองว่าตามมารยาทแล้วก็ก็ไม่เป็นไรครับคุณสนธิก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแต่ในส่วนตรงนี้เราอาจจะจำภาพที่ว่าทั้งคุณสนธิและก็เสื้อแดงเนี่ยมันมีปัญหากันมาโดยตลอดนะครับมีประเด็นมีปัญหาที่มีความขัดแย้งกันมาทางความคิดหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมีการลักษณะโจมตีคุณทักษิณมาโดยตลอดแต่ณวันนี้เนี่ยถ้าเรื่องราวมันสามารถลืมไปได้ผ่านมันไปได้ผมก็ว่ามันก็ดีครับนะอย่างน้อยๆก็ดีกว่าที่จะต้องมีความขัดแย้งต่อไปนะครับเพราะว่าคุณสนธิเองเนี่ยถ้าเพื่อไทยเดินเกมนี้เขาก็มองว่าคุณสนธิเนี่ยในสิ่งที่เขานำเสนอหรือการเป็นสื่อของเขาเนี่ยก็ช่วยเพื่อไทยได้ในระดับหนึ่งแหละครับนะเพื่อไทยก็ไม่ใช่ว่าไปไปอยู่ดีๆจะยกไอ้ช่อดอกไม้อย่างนี้ไปหาคุณสนธิหรอกครับเขาก็มีนะฮะสิ่งที่เขาคิดไว้เหมือนกันนะฮะมันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเลยครับเพราะคุณสนธิเองเนี่ยนะฮะถามว่าใช้ประโยชน์จากการนำเสนอเขาได้ไหมได้ครับคนก็เยอะ เอฟ ซี ก็เยอะความน่าเชื่อถือในข้อมูลข่าวสารของเขาก็อยู่ในระดับหนึ่งที่คนประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังให้ความน่าเชื่อถือผมเชื่อว่าเพื่อไทยก็อาจจะมองว่าเอ้ยมีมิตรดีกว่ามีศัตรูไว้มีศัตรูไปก็ไม่มีประโยชน์ไว้และอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่นะฮะเอาอดีตที่เคยเป็นศัตรูกันเนี่ยนำมาแล้วก็เอาไปไว้ใช้ประโยชน์แล้วก็ทำให้นะฮะการที่จะมาโจมตีเพื่อไทยหรือเพื่อไทยมันลดน้อยถอยลงผมว่ามันเป็นเรื่องดีครับมันคือเกมเกมหนึ่งนั่นแหละใช่ไหมอมรรัตน์นะฮะอดีตไม่ลืมแต่เราต้องมองไปข้างหน้าถูกต้องครับนะขอบคุณครับ อืมนั่นแหละถูกต้องนะฮะเมื่อวานนินจาถามผมว่าคิดอย่างไรผมก็มองว่าไม่เป็นไรหรอกครับนะถ้าการที่จะมาจับมือกันมาคบกันหรือว่าอาจจะมันจะมีนะฮะวาระใดๆที่จะต้อง ร่วมกันนะฮะคือเรียกว่ายังไงฮะ แยกกันเลินร่วมกันตีนะฮะเพื่อที่มีผลจุดประสงค์บางสิ่งบางอย่างผมยอมรับได้ครับนะใช่ส่วนที่ก็เป็นสื่อนะฮะลูกศิษย์หลวงตามหาบัว